วันนี้ผมก็มานั่งอยู่ที่บันไดในบ้านของผมเนี่ยนะครับ เพราะแน่นอนครับ ในภาษาอังกฤษคำว่าบันไดก็คือ stairs นั่นเองใช่ไหมครับ staircase ก็คือบันไดทั้งชุดนะฮะ ส่วน stairs ก็จะเป็นพวกขั้นบันไดทั้งหลายเนี่ยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับมันก็จะมีคำว่า step นั่นเองนะครับ a step นะฮะก็คือขั้นบันไดหรือการก้าวนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนนะครับมันก็จะมีคำภาษาอังกฤษคำหนึ่งนะครับก็คือคำว่า step up นั่นเองครับ step up <laughs> การเต้นถูกต้องไหมครับ เหมือนชื่อหนังเรื่องนี้ใช่ไหมก็ถูกครับ แต่ที่จริงแล้วหนังเรื่องนี้เขากำลังเล่นกับคำนะครับก็คือ step up ก็คือนอกจากจะมีการ step up ก็คือเพิ่มจังหวะในการเต้น แต่มันก็คือการพัฒนาฝีมือและทักษะในการเต้นของพระเอกนางเอกในหนังจนไปชนะการแข่งขันได้นั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนนะครับคำว่า step up เนี่ยนะครับหรือ step up สำเนียงฝรั่งเนี่ยนะครับก็คือการพัฒนาหรือการยกระดับสิ่งที่เราอยากจะเก่งให้มันดีขึ้นหรือสูงขึ้น อย่างเช่น การสนทนาภาษาอังกฤษนั่นเองครับวันนี้เราจะมาสอนนะครับเทคนิคในการที่คุณผู้ชมนั้น หรือคุณนักเรียนสามารถที่จะ step up ภาษาอังกฤษของตัวเองให้ดีขึ้นให้สูงขึ้นและแน่นอนครับพูดได้เยอะขึ้น จนคุณนั้นสามารถที่จะขึ้นไปที่ขั้นต่อไปได้นั่นเองครับก็ก็ชั้นสองนั่นเองนะครับวันนี้เทคนิคง่ายๆนะครับก็คือเราจะต้องมารู้จักวิธีการถามคำถามภาษาอังกฤษนั่นเองครับและสิ่งที่ง่ายที่สุดนะครับในการถามคำถามภาษาอังกฤษคืออะไรนะครับเรียน grammar เหรอโอ้ยเชยจังเลยนะคะไม่ต้องเรียน grammar ก็ได้ครับแต่เราจะมาเรียนโครงคำถามภาษาอังกฤษสำเร็จรูปนั่นเองครับซึ่งเราจะทำกันสองคลิปในซีรีส์นี้นะครับในคลิปแรกเราจะมาดู สิบ โครงสร้างคำถามสำเร็จรูปที่ถ้ารู้แล้วก็น่าจะเอาไป mix and match เปลี่ยนศัพท์ตามสถานการณ์แล้วเอาไปถามคำถามภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่ว แล้วก็มีความมั่นใจแล้วก็แน่นอนครับคมและครบองค์นั่นเองนะคะเรามาลองดูคำถามที่หนึ่งดีกว่าครับโครงสร้างคำถามที่หนึ่งเลยนะครับ What are your plans for นั่นเองนะครับ What are your plans for ก็คือคุณมีแผนหรือ plan จะทำอะไรนะครับเช่น What are your plans for แล้วคุณก็เปลี่ยนคำไปเรื่อยๆนะครับ What are your plans for tonight? What are your plans for Songkran นั่นเองครับประโยคที่สองเนี่ยนะครับก็คือนี่แหละฮะ Whose จุดๆ is it นั่นเองนะครับอันนี้จะแปลว่าของใครนะครับหลายคนก็จะชอบถามกันผิดนะฮะไปถามว่า whose is the bag อะไรเงี้ยนะครับไม่ใช่นะครับต้องใช้ whose bag is it หรืออาจจะเปลี่ยน bag อาจจะเป็น whose car is that ก็ได้นะครับจะเปลี่ยนเป็น that ก็ได้นะครับแต่เปลี่ยนนามตรงนี้เราก็สามารถถามคำถามได้เป็น สิบ สิบคำถามด้วยโครงคำถามเดียวครับโครงคำถามสำเร็จรูปที่สามนั่นนะครับก็คือ
Okay.
how far is จุดๆ from here นั่นเองนะครับแม่อย่างเช่นนะครับคุณอยู่ที่ต่างประเทศอาจจะถามว่า how far is the airport from here นี่นะฮะหรืออาจจะเปลี่ยน airport นะครับเป็นโรงแรมก็ได้นะครับ how far is the hotel from here ก็ไปใช้คู่กับ where is the hotel หรือ where is the airport เป็นต้นนั่นเองนะครับข้อที่สี่นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่บางครั้งบ้านเราอาจจะไปพูดผิดเพราะไปแปลไทยเป็นอังกฤษตรงไปนิดนะครับแตกต่างกันอย่างไรถึงแม้ว่าคำว่าอย่างไรคือ how แต่ที่จริงแล้วในคำถามว่าแตกต่างอย่างไรเราจะต้องใช้ what is the difference between อย่างเช่น iPhone เนี่ยนะครับก็ขยันออกกันมาทุกปีนะครับก็แค่เปลี่ยนเบอร์จาก สิบสี่ เป็น สิบห้า แต่บางครั้งก็เกิดคำถามเอ๊ะมันต่างกันยังไงวะ What is the difference between นะครับจุดๆ and จุดๆเช่น What is the difference between iPhone fifteen and iPhone fourteen หรือถ้าจะเป็นแบบพหูพจน์หน่อยก็เป็น What are the differences between iPhone fourteen and iPhone fifteen นั่นเองครับ ประโยคสำเร็จรูปต่อไปเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับคุณอยู่ที่ต่างประเทศ คุณอยากจะถามนะครับว่าแถวนี้เนี่ยนะฮะมีร้านขายยาไหมแล้วเราต้องการแค่ร้านเดียวนะครับ หลายคนไปใช้ is there any ถ้า is there any มันจะแปลว่ามีบ้างไหม ใช้กับนามที่นับไม่ได้ is there a นั่นเองครับ is there a pharmacy around here อาจจะเป็น pharmacy เป็นร้านสะดวกซื้อ is there a convenience store around here? Is there a ก็จะแปลว่ามีสิ่งสิ่งนี้อยู่แถวนี้หรือเปล่านั่นเองครับ หรือถ้าคุณกลัวตุ๊กแกเนี่ยนะครับ แล้วมีตุ๊กแกไปนอนอยู่ในห้องน้ำ is there a gecko in the toilet แต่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 ตักแกประโยคต่อไปนะครับก็คือ how many จุดจุด are there นั่นเองนะครับ เช่น อย่าลืมนะครับ เราก็กำลังจะเปิดคลาสออนไลน์กันแล้วนะครับ Chris English Online Course of the Month กำลังจะเริ่มกลางเดือนกุมภานี้แล้วนะครับ พี่ๆน้องๆทุกท่านดังนั้นอยากจะถามนะครับว่าตอนนี้มีนักเรียนอยู่กี่คนในห้องเรียนครับ How many students are there in the class นั่นเองนะครับ หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นอะไรฮะ อาจจะเปลี่ยนเป็น How many hotels are there on the island มีโรงแรมอยู่บนเกาะอะไรเงี้ยนั่นเองนะครับ so how many จุดๆ are there นั่นเองนะครับคำถามต่อไปนะครับก็คือ how often do you นั่นเองครับ how often do you ก็คือคุณทำสิ่งนี้บ่อยแค่ไหน เช่น how often do you play golf ผมเป็นคนที่เล่นกอล์ฟเนี่ยนะครับ how often do you play golf per week หรือจะเป็นอะไรฮะเพื่อนๆนักเรียนที่กำลังเรียนภาษาอังกฤษครับ how often do you review your English lessons สำหรับใครที่จะมาเรียนภาษาอังกฤษกับผมหรือเรียนคอร์สที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าคุณไม่กลับไปรีวิวคือไปทบทวนบทเรียนกันบ้าง ก็ยากนะครับที่จะพัฒนาเพราะเราจะจำบ่ได้นั่นเองเด้อต่อไปนะครับโอ้โหประโยคนี้ยอดฮิตติดชาร์ตนะครับ What kind of จุดๆ do you like เช่น What kind of food do you like นะครับ What kind of music do you like นี่เลยใช่ไหมครับ นี่ก็คือ what kind of จุดๆ do you like ก็คือแล้วคุณก็เปลี่ยนนามไปเรื่อยๆ ตามเหตุการณ์และบริบทนั่นเองครับ อย่าลืมนะครับ ภาษาคือ content และบริบทเรื่องราวเหตุการณ์คือ context นั่นเองครับ ต่อไปนะครับ do you have a หรือ do you have any นั่นเองนะครับ เช่น do you have a girlfriend นะครับอาจจะไปเจอชายหนุ่มฝรั่งด้วยนะครับ do you have a girlfriend yet ก็ได้มีแฟนหรือยังนะครับ do you have any money มีเงินบ้างไหม do you have a คือถามหนึ่งอัน do you have any คือถามว่ามีบ้างไหมนั่นเองนะครับ หรือแน่นอนครับ do you know how to นะครับ do you know how to แปลว่าทำเป็นหรือเปล่านั่นเองนะครับ เช่น do you know how to drive ขับรถเป็นไหม ผมเป็นคนที่ชอบเล่นกอล์ฟอย่าลืมนะครับ ติดตามเพจนะฮะ Mission to the Pro ของเราด้วยนะครับ ใน YouTube หรือใน Facebook ถ้าสนใจเรื่องกอล์ฟสักนิดนะฮะ ไปดูผมในอีกหนึ่งบริบทคือการเล่นกอล์ฟเนี่ยนะครับ นี่ให้ดูภาพตัวอย่างไปด้วย Do you know how to play golf คุณเล่นกอล์ฟเป็นหรือเปล่านั่นเองนะครับ แล้วก็แน่นอนครับสุดท้ายก็คือ Do you like pop music ถ้าใครเคยดูพี่โน้ตอุดม หรือพวกเดี่ยวไมโครโฟน หรือตลกคาเฟ่ Do you like pop music แล้วก็เปลี่ยน Do you like Do you like Thai food หรือแม้กระทั่ง Do you love me รักฉันหรือเปล่านั่นเองครับและนี่ก็คือตัวอย่างของ สิบ โครงสร้างคำถามสำเร็จรูปที่คุณนั้นสามารถเอาไปใช้ต่อยอดกันได้ หรือในการสนทนาในสังคมทั่วไปนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่ายังมีโครงสร้างคำถามแบบนี้อีกเยอะ รวมถึงการได้มาฝึกฝนก็น่าจะสำคัญเหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็อย่าลืมนะครับว่าในเดือนกุมภามีนานี้ ผมอาจารย์คริสก็กำลังจะเปิดคลาส Chris English Online Course of the Month นะครับ สังเกตเสียงผมนะครับ ช่วงนี้ผมสอนเยอะมาก เสียงเลยแหบสุดๆเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นโอ้โห ช่วงนี้คนเรียนภาษาอังกฤษกันเยอะเพราะว่ารู้เลยนะครับว่าต่อให้มี เอ ไอ เราก็ต้องไปไกลกันเป็นมนุษย์ด้วยนั่นเองนะครับ ดังนั้นก็อย่ามัวแต่ไปคิดว่า
Okay.
เอ ไอ จะมาช่วยเรา เราก็ต้องช่วยตัวเองด้วย ดังนั้นอย่าลืมนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเรียนกันนะครับ สิบ ครั้งมี สอง คลาสนะครับ Beginner เรียนจันทร์อังคาร ส่วน Bikini เอ้ยไม่ใช่ครับ Intermediate เรียนพุธพฤหัสนะครับสองทุ่มนะถึงประมาณสี่ทุ่มครึ่ง แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมอาจจะมีงานหรืออาจจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นในชีวิต ถ้าใครสนใจนะครับ เรียนกันสดๆนะครับใน Facebook Live กลุ่มปิด หรือถ้าให้เจ๋งที่สุดคือเข้ามาเรียนกันในกลุ่ม Zoom นะครับ ถ้าคุณมาเรียนในห้อง Zoom คุณจะได้ฝึกถามแล้วก็ฝึกพูด แล้วก็ได้ฝึกสนทนา ถ้าเป็น beginner ก็เอาแบบ basic กันก่อน ถ้า intermediate ก็คุยกันแบบยาวๆกันไปเลย ทุกคนที่เข้าห้อง Zoom จะได้ฝึกพูดกันในคืนนั้นอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ คุ้มแสนคุ้มแบบนี้ต้องจัดกันหน่อยนะครับ
Okay.
กับผมอาจารย์คริสกับ Chris English Online Course of the Month เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาดูกันต่อนะครับ อีก สิบ โครงสร้างคำถามสำเร็จรูปที่น่าจดจำเพื่อจะเอาไปใช้ในการสนทนาแบบเบื้องต้นก็ไม่ต้องเบื้องต้นนะ เอาแบบสนทนาเรื่องอะไรก็ได้ ขึ้นอยู่กับศัพท์ที่เราสวมเข้าไปในประโยคนั้นๆตามบริบทเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือนอกงานนั่นเองครับดังนั้นขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยกับการพูดภาษาอังกฤษกันเยอะๆถามเยอะตอบยาวกันนะครับ